การเข้าพุทธสถานนะคะ นอกจากจะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้ว ควรจะถอดรองเท้าด้วยค่ะ เพราะว่าอย่างพระภิกษุสงฆ์เวลาท่านบิณฑบาตหรือท่านไปไหนเนี่ย ก็จะเดินด้วยเท้าเปล่า เราถ้าจะให้ความเคารพเราไม่ควรใส่รองเท้าเข้าในสถานที่ที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดำรงอยู่หรือสถิตอยู่นะคะ การแต่งกายเรียบร้อยนี้หมายถึงไม่เห็นรูปไม่เห็นรอยนะไม่เห็นรูปเห็นรอย อันนั้นเห็นเสื้อแขนกุด บางสถานที่เราก็เข้าไม่ได้ หรือกางเกงขาสั้นจะต้องใส่ที่ปิด เพราะว่ามันเห็นรูปและเห็นรอยนะคะ จริงๆการเห็นรูปเห็นรอยมันก็เป็นกรรมอย่างหนึ่งนะคะ เคยอ่านในหนังสือก็บอกว่าบุคคลที่แต่งตัวไม่สุภาพเรียบร้อยเข้าในสถานที่ที่น่าสักการะบูชา หรือที่เคารพสักการะบูชาจะเกิดเป็นวัวเนื้อวัวนม ฟังแล้วก็น่ากลัวนะคะ ทีนี้การเข้าวัดเนี่ยเคยไป ที่พม่านะคะ ก็เขาไม่ให้ใส่แว่นไม่กางร่ม คือความสุภาพเรียบร้อย แล้วเดินอย่างสงบสำรวม อย่างเมื่อสักครู่ที่เดินมาเนี่ยนะคะ ที่ก้มมองเนี่ย เพราะไม่ต้องการจะเหยียบมด นะในในสถานที่บางแห่ง แม้ว่าจะเป็นสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ สิ่งที่เรามองเห็นนั้นคือความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนาในอดีต เราใช้ใจดูนะคะ อย่าไปเอาตาไปจับผิด เห็นแต่สิ่งที่ไม่ดีตรงนั้นแตกตรงนั้นพังตรงนี้แตนมา อันนั้นเขาเรียกว่าจิตใจเราไม่ผ่องใสไม่สะอาดและไม่สงบนะ เพราะฉะนั้นการเข้าวัดหรือไปพุทธสถานหรือสถานที่ใดก็ตาม ต้องสะอาดทั้งกายวาจาและใจนะคะ พูดถึงเรื่องการถอดรองเท้า มีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องราวของพระเจ้าอชาตศัตรูกับพระเจ้าพิมพิสาร ที่เราชาวพุทธรู้จักดีนะคะว่าพระเจ้าอชาตศัตรูกระทำปิตุฆาต ซึ่งวิธีการของพระเจ้าอชาตศัตรูทรมานนะคะ คือให้อดอาหาร นะทีนี้พระนางเวเทหะซึ่งเป็นพระราชมารดาและเป็นมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารทนไม่ไหวนะคะ ก็เป็นเอาอาหารไปให้ทุกวัน เมื่อรู้นะคะ พระเจ้าอชาตศัตรูก็ห้าม ปรากฏว่านางก็เอาอาหารทาตามเนื้อตามตัวนะคะ พระเจ้าพิมพิสารก็เลียแล้วก็กินอาหารอันนั้น นะคะ เมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูรู้ก็ให้งดไม่ให้พระนางเวเทหะเข้ามาเยี่ยมพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารก็ใช้การเดินจงกรม แล้วก็เงยหน้าขึ้นมองยอดเขาคิชกูฏ ก็ทำให้อยู่ได้เป็นเวลาหลายๆวัน ยังไม่พอค่ะ พระเจ้าอชาตศัตรูก็เฉือนเนื้อเท้าของพระเจ้าพิมพิสารไม่ให้เดินจงกรมได้ พระเจ้าพิมพิสารจึงสิ้นพระชนม์ มีผู้ถามว่าบุพกรรมของพระเจ้าพิมพิสารทำอะไรมาถึงต้องถูกเฉือนเนื้อเท้าด้วยความทุกข์ทรมานนะคะ ก็คือเข้าพุทธสถานหรือเข้าในสถานที่สักการะบูชานะคะ ไม่ถอดรองเท้า ไม่ทำเท้าให้ว่างเปล่าหรือเปลือยเท้าหรือเปลือยพระบาทเข้าไป นะย้อนไปถึงพระนางประชาบดีโคตมีนะคะ เดินไปเพื่อขอบวชยังต้องเดินด้วยพระบาทเปล่า ทีนี้เราเคยไหมคะ เวลาเราเข้าสถานที่ต่างๆที่เราถอดรองเท้า เรารู้สึกร้อนมาก แล้วเราต้องเขย่งเขย่งวิ่งลง วิ่งลงไปในสถานที่ตรงนั้น เราก็เลยใส่รองเท้าเลย อันนั้นจริงๆแล้วนะยอมให้เท้าร้อนจ้ะค่ะ ถือว่าเป็นอนุสัยของบาปกรรมที่เราเคยเข้าพุทธสถาน แล้วก็ใส่รองเท้า และชาตินี้เราก็ร้อนหน่อยเถอะค่ะ แต่ว่าเอาความสุภาพ เอาความเรียบร้อย เอาความเหมาะ เอาความควร ดีกว่า อย่างน้อยก็เป็นการตัดกรรมนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าเราไปตัดกรรมด้วยการไปสวดมนต์ หรือเอามีดไปตัดกรรมนะคงไม่ใช่หรอกนะคะ การตัดกรรมนั้นตัดด้วยการกระทำ เขาบอกกิริยาอันเป็นบุญนำไปสู่ใจที่เป็นบุญ อย่างนั้นนะคะ ถึงเราเดินไปที่วัดเพียงเฉยๆ เราก็ถือว่าสงบ การเข้าวัดอย่าส่งเสียงดัง พูดจาหยาบคาย เป็นการให้ความเคารพในวัดด้วยนะคะ การส่งเสียงดังอาจจะไปรบกวนผู้ที่ปฏิบัติหรือพระภิกษุสงฆ์ที่กำลังทำสมาธิ อันนี้ถือว่าทำในสิ่งที่ไม่เป็นมงคลแล้วก็เป็นบาป อันนี้เราจึงเรียกว่าถึงพร้อมทั้งกายวาจาใจ เป็นกิริยาของผู้ที่มีบุญ คำว่ามีบุญคือผู้ที่ทำการที่เป็นบุญนะคะ คือคนที่มีกิริยาเป็นบุญที่ถึงพร้อมนั่นเอง